สวัสดีเพื่อนๆชาววันพฤหัสทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 มีนาคมนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย สถานการณ์ราบรื่นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ติดขัด มีความสบายใจและก็พอใจเป็นหลัก ทำตามใจตัวเองได้ทุกอย่าง ส่วนเรื่องการเงินนั้นเป็นไพ่สังฆราช รายได้มาจากความรู้ความสามารถ มีรายได้มั่นคง มีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือด้านการเงินอยู่ค่ะ มีเงินใช้ไม่ขัดสน แต่ก็ไม่ได้โดดเด่น และมีโอกาสได้ร่วมทำบุญบริจาคทานด้วยนะคะในช่วงนี้ ไพ่การงานขึ้น Temperance มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำงาน ถึงจะเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ทำให้คุณต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะ งานช่วงนี้อาจจะทำให้บางท่านต้องเดินทางโยกย้าย เพื่อความเติบโตก้าวหน้าในอนาคตด้วยนะคะ สำหรับสุขภาพเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา สุขภาพแข็งแรง ถ้าหากเจ็บป่วยอยู่ก็จะหายในเร็ววันนี้ค่ะ เรื่องความรักเป็นคำพิพากษา คนโสดเจอคนที่ใช่ คนที่รู้สึกถูกใจตั้งแต่แรกพบ อาจจะเจอคู่แท้ที่โชคชะตาพามาพบกันค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการพูดคุย ปรับความเข้าใจ ปรึกษาหารือกันถึงเรื่องอนาคต ร่วมกันหาทางออก ร่วมกันแก้ปัญหาที่เจอค่ะ